เทคนิคการใช้สัญลักษณ์แทนเรื่องราวของโค้ชชีวงเล็บขออนุญาตโค้ชชีก่อน เรื่องนี้เทคนิคนี้จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับแต่ก็เป็นเทคนิคที่มีประโยชน์ เพียงแค่โค้ชจะต้องมั่นใจครับว่าการสรุป หรือการใช้สัญลักษณ์แทนเรื่องราวของโค้ชชีนั้น ไม่ได้เป็นการชี้นำความยากของจุดนี้ก็คือว่า แน่นอนครับโค้ชเป็นผู้สรุป และประเด็นก็คือ การสรุปของโค้ชมาจาก mindset ของโค้ช งั้นความยากของเรื่องนี้คือต้องมั่นใจว่า สิ่งที่โค้ชสรุปหรือประเด็นที่โค้ชกำลังแชร์กลับเข้าไปบนเรื่องราวของโค้ชชีเพื่อใช้สัญลักษณ์ทดแทนนี้ เป็นจุดประสงค์คือ รวบรวมประโยคหรือเรื่องราวของโค้ชชี มาแล้วทดแทนเพื่อให้โค้ชชีเห็นบางอย่างที่เป็นการสรุปเรื่องราวไม่ใช่ ความฟุ้งกระจายของเรื่องราวครับ เทคนิคนี้คงจะต้องใช้เวลาฝึกนิดนึงครับแต่บางท่านก็สามารถทำได้ดีนะครับขออนุญาตลงรายละเอียดนะครับเพื่อจะทำให้ท่านเห็นภาพว่า เราสามารถที่จะฟังเรื่องราวของโค้ชชีแล้ว แล้วก็ สมมุติอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ ย้ำครับควรขออนุญาตโค้ชชีก่อนนะครับ เช่นโค้ชชี เล่าเรื่องราวมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เขานะครับตั้งใจจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของการอ่านหนังสือทุกๆวันนะครับแล้วก็ ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่พอมีเรื่องอื่นเข้ามาแทรกก็หยุดไป 2-3 วันทำให้กลับมาอ่านแบบทุกวันไม่ได้อีกแล้วนะครับ งั้นการที่เขาไม่สามารถทำตรงนี้ได้ก็เป็นคำที่เขามาปรึกษาว่าจะทำไงให้เขาสามารถที่จะมีวินัย กับ การอ่านหนังสือของเขานะครับ งั้น เราอาจจะขออนุญาตว่าโอเคเท่าที่ฟังเรื่องราวของโค้ชชีมาแล้วนะครับนึกถึงคำสำคัญอันหนึ่งเรื่องของ คนมีวินัย อยากให้เขาให้ความหมายนิดนึงสิครับว่าคนมีวินัยในความหมายของเขาเนี่ย คือ คนลักษณะไหน เห็นไหมครับ ขออนุญาตเขาก่อนนะครับแล้วก็สรุปเห็นไหมครับ คนมีวินัย เพราะมีคำว่าวินัยอยู่ในประโยคที่เมื่อกี้เขาพูดถูกไหมครับ งั้นเราก็แค่ หยิบคำว่าคนมีวินัยแล้วมาให้เขาให้ความหมายนะครับเสร็จแล้วพอเขาให้ความหมายเสร็จแล้วเชื่อเถอะครับว่าโค้ชจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเขาก็เคยมีวินัยมาก่อนครับเพียงแต่ว่ามีบางอย่างทำให้เขาหลุดการมีวินัยเราก็กลับไปถามเขาต่อนะครับว่าตอนที่เขามีวินัยที่ทำได้ต่อเนื่องก่อนหน้านี้นะครับบนคุณลักษณะนี้ เขาทำได้เพราะอะไร เขาก็จะย้อนกลับไปเห็นแพทเทิร์นที่ตัวเองทำได้ครับ เนี่ยครับคือการใช้คำสำคัญแทนเรื่องราวครับ เรื่องราวดูเหมือนกับลบแต่เราขอคำสำคัญแทนหรืออาจจะเป็นประโยคที่สอดคล้องกับเรื่องราวนั้นก็ได้นะครับโค้ชชีอาจจะมาเล่าว่าเขามักจะ เหมือนกับ ทำงานกับคนอื่นไม่ค่อยได้เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ ละเอียดละกันเป็นคนสมบูรณ์แบบนะเขาก็ยอมรับตัวเอง แต่เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นคนจู้จี้จุกจิกนะครับแต่ว่าทำงานกับคนอื่นทีไรเขามักจะ เห็นรับงานมาต่อเนื่องแล้วมันรู้สึกไม่โอเคอยากจะกลับไปทำตั้งแต่เริ่มต้นใหม่แต่เวลามันก็ไม่ทันก็ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับกับสิ่งที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นแต่ว่าตัวเองจะต้องเป็นคน สมบูรณ์แบบงั้นประโยคที่สอดคล้องกับตรงนี้เราก็ขออนุญาตนะครับที่จะใช้แทนนะครับ เราก็ขออนุญาตใช้คำว่า งานที่สมบูรณ์แบบ ในแง่ของเป็นทีมนะครับ งั้น คำมันอาจจะดู อยู่ๆมันมีคำนี้มาได้ยังไงแต่ไม่ใช่ประเด็นของคำครับประเด็นก็คือว่าเราให้โค้ชชีได้เห็นว่างานที่สมบูรณ์แบบและก็มีคำว่าทีมเพราะเขาทำงานร่วมกับคนอื่นมีคำว่าร่วมกับคนอื่นก็มีคำว่าทีมนะครับเราก็มาแต่งประโยคใหม่งานที่สมบูรณ์แบบในการทำงานเป็นทีม ครับ อาจจะให้เขามาพูดคุยตรงนี้ครับ ก็จะทำให้เขาตระหนักบางอย่างเกิดขึ้นครับว่า จริงๆแล้วเขาสามารถที่จะ ทำอะไรบางอย่างนะครับซึ่งก็จะมีวางแผนประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เขาเล่าครับก็จะมีเนื้อหาในการโค้ชต่อได้ครับแต่นี้เป็นเทคนิคที่ใช้แทนที่จะเป็นเรื่องราวยาวๆก็เอามาเป็นเรื่องราวที่เป็น สรุปนิดหนึ่งครับหรืออาจจะใช้สุภาษิตคำพังเพยนะครับก็ น้ำขึ้นให้รีบตักช้าๆได้พร้าเล่มงามเขาคิดยังไงครับกับสุภาษิตนี้นะครับโอเคตีวัวกระทบคาดนะครับหรือ อะไรก็แล้วแต่ครับอาจารย์คิดว่าสุภาษิตคำพังเพยก็เป็นสิ่งที่สามารถทำให้โค้ชชีนึกเปรียบเทียบเรื่องราวเขากับสุภาษิตคำพังเพยอาจจะเป็นเราเป็นคนขอสรุปขออนุญาตสรุปนะครับหรืออาจจะเป็นเขาเป็นคนนึกสุภาษิตคำพังเพยซึ่งว่าเขานึกถึงสิ่งเรื่องราวของเขาเนี่ยคล้ายๆสุภาษิตคำพังเพยอะไรไหมนะครับ ให้เขาหยิบตรงนั้นครับ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นศูนย์กลางแทนเรื่องราวเพราะฉะนั้นภาพของเรื่องราวจะดูถูกสรุปเป็นข้อความประโยคหรือเรื่องราวสั้นๆให้เกิดขึ้นครับนิทานอีสปครับก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งครับที่สอดแทรกเข้าไปตรงนี้ได้ฮะเพราะนิทานอีสปเป็นนิทานที่ทุกคนรู้จักครับ เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆนี้ควรเป็นเรื่องง่ายๆที่ฟังแล้วเข้าใจได้ทันทีนะครับนิทานอีสปก็อาจจะเป็นเรื่องของนะครับ อูฐนะครับหรือเป็นเรื่องของ ม้ากับลานะครับเป็นล่อนะครับหรืออาจจะเป็น โอเอซิสในทะเลนะครับเยอะแยะครับบางคนก็ใช้ผีเสื้อนะครับหนอนผีเสื้อนะครับเป็นนิทานนะครับ ที่เล่าต่อๆกันมาแล้วทุกคนฟังแล้วก็เกิดความเข้าใจได้ด้วยตัวเขาเองครับ มาแทนสัญลักษณ์ครับแล้วก็ให้โค้ชชีคิดแทนเรื่องราวของเขาอีกทีหนึ่งครับ